สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ยาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมในทาง พ่อใหญ่ยาว งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อให้เด่น ห้า กับ ศูนย์ นะคะ ศูนย์มาหลักร้อยนะคะคุณผู้ชมเมื่อนี้เขาก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะว่าพ่อใหญ่ยาวจะได้ในร่างให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด
เอามา
เข้ามาชมน้ำกันค่ะ
ว่ามาผมมาลองอีก
เอาสวัสดีครับว่า
สวัสดีค่ะพ่อ
อย่ามาหาคือเก่านะครับท่านผู้ชม
สวัสดีสวัสดี เราไปไม่ก็ยังมาอยู่
มีเขามีหลุด เอออย่ามาเด้ออย่ามาเด้อพ่อเพิ่นว่า นะครับเอางวดที่แล้วให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ยบ่เข้าก็อ้างคือเก่าแล้วพี่น้อง
บ่เขาบ่เขา
เออนะครับงวดที่แล้ว
ไปแล้วศูนย์แล้ว
หากับศูนย์นะพ่อเนาะ
เออ
ศูนย์ผ่านไป หลักร้อยพี่น้อง
เออ
นะครับศูนย์ไปหลักร้อย นะครับงวดที่แล้ว
ถือว่ามันมันไปแล้วละมันบ่เขาแล้วละ
อืม มันบ่เข้าพ่อว่า
รอบนี้ป่ะ
รอบนี้แล้วว่า สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละ
เอา
เป็นยังไงนอนแล้วฝันดีบ่พ่อนอน
ฝันดีอยู่
เออเออ
แต่ว่าจะเป็นตัวเก่า
จังไหนคือว่าตัวเก่า
จะกลับทางกันมันกลับทางกัน
จังไหนตัวเก่าได้ตัวใดจังไหน
บาทนี้มันจะได้ศูนย์กับหาบางหัน
ได้ศูนย์กับห้า
เออ
อืมได้หากับศูนย์
อ่า งวดเมื่อกี้ได้หากับศูนย์งวดนี้จะได้ศูนย์กับห้าจะว่าจับคู่ตัวเก่าอีกได้อนี่พ่อ
บางหันนะ
เออ
มันกับบ่เปลี่ยนจากตัวเข้าแล้วคู่
อืม เปลี่ยนเปลี่ยนตัวจับอยู่
เปลี่ยนตัวจับ
อืม
เปลี่ยนตัวจับอยู่
ครับ
แต่ว่า รอบนี้คือว่ามันมันใจอยู่
ดูรอบนี้มัน
มัน
เอาท่านผู้ชม
อืมค่ะ
พอมารอบนี้มัน
มัน มัน
มันคือมันใจเด้อ
อืม
ถึงนอนเว้นแล้วก็ฝันดีพร้อมมาพ่อ
<laughs>
เย็นดีป่ะพ่อ
โอ้ยนั่นพัดลมพร้อม
พัดลมพอพอ
จนเฮียแตกเฮียแตนมันวะค่ะพ่อ
เนี่ยแตกกันเนาะ
พูดแล้วเอาพอขึ้นฝุ่นต้นไม้ไหมคือจะบ่เย็นดีทั้งต้นไม้ทั้งสวนทั้ง
มันก็เฮ็ดงานอยู่นี่
คือไปนอนอยู่ในสวนพ่อ
ก็เฮ็ดงานอยู่นี่ก็มันนั่นเนี่ยลุกขึ้นมาเฮ็ดงานนะ
เออ เออ แล้วรถเขาจะไปทางใดล่ะ
หายไปหันละมันได้อยู่ดอกรถมันได้
ขวางทางเขาจะบ่พี่น้อง นี่รถก็จะมาพอดี
อืม
ทางสอเอาไป
มาได้อยู่ดอก
ได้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 เด็ก
ไปได้เยอะเออ
ได้
เที่ยวได้สบายเลย
ได้เยอะได้เยอะ
ได้หอย มันบ่ได้กลับหรอก อืม
คันต่ำมันก็สิเติงรถดอก
งวดที่แล้วหากับศูนย์
อืม
งวดนี้ได้ศูนย์กับหา
เออเฮาเรียกเฮานั่นเด้เรียกเฮานั่นแต่ว่าเฮามากินมาจังซี่ว่าซั่น
อ่า จับคู่ตัวใดละพ่อบัดนี้
คู่นั่น ห้า ห้าหนึ่งห้าหยังก็ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าสองห้าสามห้าสี่
หาสองหาสามหาสี่
อืม
อืม
มานี่ก็
ศูนย์
ก็ตัวเดียวกันละ
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
เท่านั้น
เท่านี้
อืม
โอ้
ตัวนี้แต่ว่าเน้นเน้นที่ศูนย์
เดี๋ยว เอาสูตรเดาเดียวสามตัวให้ผมอีกได้นะพ่อ เออ
คิดว่า
อ่า สูตรสามตัวนี่เป็นสูตรเดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าสูตรสองตัวนี่พ่อเพิ่นมีสูตรอยู่
ครับ สี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
อ่า เอาบ่เป็นหกศูนย์สี่บ่พ่อ
เป็นไปได้แต่ว่าเฮาอยู่ในหัน
อืมเพราะว่าเพราะว่าหลักศูนย์พ่อให้ศูนย์ให้ศูนย์อยู่หลักสิบเป็นบ่
เออ ศูนย์อยู่หลักสิบ
ศูนย์สอง
แต่ว่า ถ้าประกบแท้ๆเฮาก็เอาอยู่หลักนี่ก็ได้อยู่ท้ายนะมันมันสิกลับกันนะ
อืม ครับ อืม
มันจะเป็นตัวกลับ
อ่าเอาพ่อย้ำศาสตร์เอาให้ผมหน่อยผมจะได้
มันจะเป็นตัวกลับมันจะเป็นตัวกลับ
เขียน เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
อืม
นะครับ พ่อใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วมาอยู่ดิอย่าว่าบ่มาเด้
บ่มาบ่มาไปแล้ว
แต่ว่าศูนย์นี่พ่อมาหลักร้อย
<laughs>
เออเอาสามตัวจะเป็นสูตรเดาเด้อพี่น้องเบาเท่าตั้งสูตรให้พ่อคือว่าสูตรเดา
เรา สูตรเรา
เลขเลขสามตัวคือเลขสูตรเดาแต่ว่าสองตัวพ่อมันจะมีสูตรให้เยอะ
อ่า
นะครับท่านผู้ชมเบิ่งเป็นน้ำกัน
เฮาก็เฮ็ดตามสูตรมันนี่ละ
อ่าสองตัวก็ได้ตามสูตรนี่ละ
อืมเฮาคำนวณออกมามันเป็นจั่งซี้ก็จั่งซี้ตั่ว
ครับ
รอด นั่นฮ้อนขึ้นอีกแล้ว
ฮ้อนเอาเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ฝนจะเอ้าฝนจะตกบ่พ่อ
เขาเพิ่นว่าสิเข้าอยู่เดะมื้อนี้เบิ่งข่าวว่าสิ
อืม
แม่นบ่พ่อ
เข้ามาอยู่ มันจะเริ่มแต่มื้อนี้ฮอดวันที่ใด
พ่อใหญ่ยาว
แต่ละคนอยากตายออก
มัน
อืม
ฮ้อนแรง
ห่อนเนาะพ่อเนาะ
ฮ้อน
วิ่ง
ฮ้อนฮ้อนแบบฮ้อนแบบแสบไปเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
งวดที่แล้วหากับศูนย์งวดนี้ศูนย์กับหา
อืม อืม แต่ว่าเอามาคือได้จั่งซี้เว้ย
หลักศูนย์มีศูนย์ยังกับพ่อ
ศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
อืม
หลักหา
หา หากะหันละ หาสอง
ห้า
หา
หาสาม
สอง
สอง หาสาม หาสี่หาหนึ่งดังๆนี่พ่อตอนหนึ่งบริจับมาพ่อ
อืม อืม
สามตัว หกยังพ่อ
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ นี่พี่น้องพ่อพอมาศูนย์สี่จากไหนก็คือกลับตัวนี้แล้วแต่ว่าสามตัวพอมาเอาหกสี่ศูนย์
มันกลับตัวอยู่ อืม
นะครับ
มาแน่ๆมาแน่ๆ
กลับด้วย
หมุนกระตุน ตัวนึงกับตัวนึงอะ
มาแน่ๆพอมา เน้นลักได้พ่องวดนี่ศูนย์กับหาหากับศูนย์นี่ เน้นตัวใด
ศูนย์ ศูนย์
เน้นที่ศูนย์
อืม
มั่นใจคู่ใดหลายกูมูบ่หรือจังใด
มันทอกัน
ทอกันทั้งสามคู่
อืมทอกันทั้งสามตัว
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
อืม
สามตัวสูตรเดาเบาเถาตั้งซื้อสูตรให้พ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นก็จับใส่เลขนี่แหละชุดที่เพิ่นเน้นนี่แหละ
อืม อืม
นะครับหกสี่ศูนย์ อ่า เอางวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เข้าดอกครับแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นไปหลักร้อย นะครับพี่น้องพ่อใหญ่ยาว
อืมขันมามารอบนี้
งวดนี้มั่นใจศูนย์ที่พ่อ
ใส่ศูนย์
บ่มาหาสามบ่พ่อ
โอ้ฮะ อืม
นะ
อ่า ของพ่อเพิ่นก็คือ เด่นคือศูนย์กับห้าเลขติดคือสองสามสี่
อืมสองสามสี่
นะครับอืมสองสามสี่
นั่นละหาสามดวงดวงนี้
ดวงมีห้าดวงมีนะพ่อเนาะอืม
อืม ห้าดวงนี้ คือเขา ตานี่คือว่า
เอาจากไหนคือว่าฝันดีนอนฝันวางไหนคือว่าฝันดี
บ่ได้ฝันดี แต่ว่าเฮาคิดไว้ในใจเฮานั่นแหม
คิดไว้ในใจ
เออ
อืม
บ่ได้ฝันดีแต่ฮ้อนเนาะพ่อ
มันฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อ
อืม
ฮ้อนแห้ง
นอยู่ ลุกขึ้นมาฮ้อนออกจากออกจากหันมาแม่นฮ้อนแล้วเด้
เลยว่าโอ้ คือได้ คือได้นอนเว้นเดี๋ยวนอพ่อสนับ
พักผ่อนน่ะเฮ็ดงานว่างั้น
เออ
ไปขูดอันนั้น
เออ
พูดตอกบ่พ่อ
ขูดตอกอืม
ดำหน้าแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
มางวดที่แล้วนี่กากำลังนั่นท่านได้ดำมางวดนี้ดำดำจักมือแล้วเหรอพ่อ
บาดนี้ ที่ยี่สิบเก้า
ดำมือเดียววะ
เลยดำสองชั่วโมงกว่าๆเก็บสามบ่ถึงสาม
จากคนพ่อ
แต่คน
ห้าสิบห้าสิบตอนห้าสี่บ่
หาสิ
ป๊าดห้าสิบสี่คน
จ้างมาพ่อเออ
หมูหมู
อืมเอาหมู
น่าจากไรพ่อห้าสิบสี่คนนี่
หน้าหกเลย
โอ
หมูตัวหมูตัวห้นึ่งมาพ่อ
ย
หมูตัวหนึ่ง
เออ
พ่อ
ราคาเจ็ดพัน
อืม
คือบ่โทรไปเอิ้นแหน่
หาสิบสี่คนที่พ่อ
สิมาห้าสิบสี่คนสิเป็นพ่อห้าสิบหก
สามชั่วโมงพี่น้องป้าดของแมนอยู่
สอง
หน้า
สาม
ชั่วโมง
หกไรเนาะ
เออหน้าของไรสองชั่วโมงแล้ว
ใครอยู่เขาเจ้าบอกชั่วโมงเดียวแล้ว
โอ้เขาจะมาซอยมาซอยกันบ่พ่อ
มานั่น มาตั้งมาซอยกันนี่ล่ะ
เอาจะมาซอยกันพี่น้อง
ค่ะ
หรือว่ามามาหาแนวกิน
อืม มาหาได้กินมาลงแขก้ลงแขกดำ
โอ
ลงแขกกันลงแขกดำหน้า
หน้า
ดำเขาเจ้าเอิ้นดำนากินหมู
ลงแขกดำหน้า ดำหน้ากินหมูพี่
ดำหน้ากิน
ค่ะ
น้องอืมหมูเจ็ดพันที่พ่อ
ห้าสิบสี่คน
หาสี่คนแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเขาเจ้ามาก็จะมานี่เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะซุ่มลงโลกานี่โลกาไปเห็นบ่
อืม
ค่ะซุ่มดำกาดำ
อืม
ซุ่มดำกระดำบันซุ่มอันนั่นซุ่มโลกาส่วนสีแล้วสองอันนั่นกลับลงไปเลี้ยหน่อยๆนึงบาดเขาไปยาวเลยมันพอดรถนะ
อืม อืม อืม
ให้ว่าซุ่มมันซุ่มเฮ็ดเนี่ย
อ่า
ก็เฮ็ดไปนำ
ก็เลยว่าโรงงานปั๊บสูบแล้วมาปั๊บก็เฮ็ดปั๊บ
อืมเฮ็ดปั๊บ
บ่ทันแล้ว
อืม
ซุ่มนั่นแล้วแล้วซุ่มนี้ยัง
แล้วแล้วอ่า
ขูดขนยังบ่แล้วอยู่แม่นบ่
<laughs> ใช่ใช่ บ่ทันแล้วอยู่
อืม
เกินแล้ว
<laughs>
เออฮ้อนอากาศฮ้อนท่านผู้ชมเบิ่งพอเหงื่อออก
เกินฮ้อนฮ้อนฮ้อน แต่ว่าฮ้อนอีหลี
อบอ้าวฝนจะนำบ่พ่อมื้อนี้คืออยู่เด้
ฮ้อนบ่ เขาก็ว่าอยู่
มาในเถาฝนจะตกพ่อกระปอกระแปเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่าครับ อืม
อืมฮ้อนเอา
เอา
แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมพ่อใหญ่ยาวนะครับงวดนี้ได้เด่นศูนย์กับห้าเด่นที่ศูนย์ศูนย์กับห้าบนล่างนะพี่น้องเด้อ
อืม อืม เน้น
ลักอ่าศูนย์กับห้าจะบ่มานำกันบ่พ่ออืม
ๆได้คือเขาแต่ว่า
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเจ้าเฮาก็เจ้าก็เล่นตัวนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นยาว่ามันก็มักนำเขาเจ้าอยู่ดอก แต่ว่าเฮา
ครับ อืม
เน้นตัวนี้กว่า
มาเลยดิดังอีกเลยดิหาศูนย์ศูนย์ห้านี่พ่อเนี่ย
เออนี่กว่า บ่บ่
อืมเอาหลักศูนย์พี่น้องเด่นที่ศูนย์นะพี่น้องเด้อศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ตัวเน้น
บ่ขายดอก อืม
ห้าตัวรองห้าสองห้าสามห้าสี่กลับตัวด้วยบนล่าง
อืม
นะครับสามตัวสูตรเดาเบาเถาตั้งซื้อสูตรให้พ่อเพิ่นสูตรเดาหกสี่ศูนย์เม็ดเดียว
อืม
หางเดียวนะครับแคปหน้าจอนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
ลองไว้ เออลองไว้ลองเบิ่ง
นะครับ หาหลักศูนย์ก็แค่นี้พี่น้องสามคูหลักหา
คิดคิดว่าเราสิบ่ไปโดนเนาะ
แม่นบ่พ่อ
เราจะกลับมา
อ่าแล้วจะกลับมานะพ่อเนาะอืมเคยเข้าเคยเข้าทั้งบนทั้งล่างมันก็จะกลับมาอีกตัวพ่อ
มันไปแล้วเรื่องนะ หานมาอีก
หามาอีกตัวนะครับเคยแตกบนล่างพี่น้อง
มา ก็หานมากมารอบนี้มามารอบนี้ก็จับ
อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชม
<laughs> แต่ว่าก็บ่หลับ
<laughs> ว่าหลับนะพ่อนะ
แต่ว่าบ่หลับ
เออ
บ่หลับเพราะหยังเขาบ่เศร้า
เออเขาบ่เศร้า
เขาบ่เศร้าหมุนเศร้าบ่ของ
เขาบ่เขาบ่เศร้าหมุนนะพ่อนะ
เฮาก็ถ้วยไปเรื่อยๆ
เออ
หามันถือก็ถือ
เออหามันบ่ถือก็บ่ถือนะพ่อนะเอาขอบคุณพ่อใหญ่ย่าครับผม
ก็บ่เป็นหยัง เออมันของ อ่าโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โชคดี
ว่ากันคลิปหน้า
พ่อ
เอฟซีทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ